โอเค สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PERT's Lab Channel นะ ก็ขณะนี้ตอนนี้ช่องมีทำ openchat เนาะ เพิ่งเปิดห้องใหม่ๆเลย แล้วก็มีทำ Facebook เป็นเพจด้วยนะ ก็เข้ามาติดตามกันได้เลยนะครับ openchat กับ Facebook ลิงก์อยู่ใน description นะ ก็สามารถเข้าไปกดจอยกดติดตามกันได้เลยนะ เข้ามาคุยในห้อง openchat กันเยอะๆนะครับ แล้วก็ใครมีคำถามอะไรก็มาคุยกันได้เลยนะ ผมจะอยู่ตอบค่อนข้างจะตลอดเวลาเนาะ แล้วก็โอเค ก็เชิญติดตามคอนเทนต์ได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันในห้อง openchat นะ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง PERT's Lab Channel นะ ก็วันนี้จะพูดเกี่ยวกับเรื่องแต้มสมุดเนาะ หลายๆคนยังไม่ทราบผมเข้าใจนะ เพราะว่าแต้มสมุดเนี่ยเป็นอะไรที่แบบแม่งดูเหมือนเป็นของที่สายเปย์สายวานเขาเล่นกันอะแล้วสายวิโลมาสายมดตัวเล็กตัวน้อยอย่างผมเนี่ย เขาก็ไม่ค่อยจะสนใจกันหรอก เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณต้องได้5ดาวซ้ำครับ เอาจริงๆป่ะ แค่มี5ดาวครบ ก็ดีใจชิบหายแล้ว คุณต้องได้5ดาวซ้ำคุณถึงจะมาดูว่า เอ้ยแต้มสมุดแม่ง มันมีผลวะ เวลาคนที่เขาดูแต้มสมุดนะเขาจะดูแบบ ต้องเป็นคนที่ตู้ limited มาอย่างนี้ อ๋อด้วงลมมานะ แล้วก็มาดูกันว่า ด้วงลมอ่ะมันให้แต้มสมุดอะไร แล้วจะกดดีไหมปาวานเขากดกันอย่างนี้ ดูหน่อย เขาก็จะบอกว่าเนี่ยด้วงลมมันให้ def กับให้แม่นยำเอฟเฟก ถ้าอัพสมุด วานบางคนบอกว่าแถวหลังไม่เอาเอฟเฟกกูไม่เอาก็ได้ กูเอาแค่ def ก็คุ้มแล้วเนี่ย def 500จาก def 100นะ สมมติคนที่เล่นด้วงลมก็จะอัพแบบ awake 14 awake 15ก็จะบุกประมาณ 5-6 แถวๆนี้เนาะ4-6เนี่ยก็จะ def 260ถึง330 ช่วงนี้นะ สำหรับคนที่ awake แบบไม่ถึง15มันก็ไม่ต้อง awake มันก็ไม่ต้องใช้สมุด5ไง มันก็จะแบบเนี่ยประมาณ200กว่า300อ่ะตีว่า300ก็ได้ครับ แต่คนที่เป็นวานเขาจะบอกว่าเอ้ย def อีก200มันก็เยอะนะเว้ย200มันคือ 30% ของ rune 1เม็ดเลยนะ แบบไอ้ค่าหลักมันให้เยอะอยู่ หมายถึง rune ช่อง2ช่อง4อ่ะ ถ้า main หลักมันให้เป็น def อ่ะ ไอ้200-300นี่มันก็เยอะนะที่มันให้เพิ่มมาเขาก็จะไปกดเพิ่มกันแต่ว่าอ่ะ def อาจจะไม่เห็นผล ผมให้ดูอย่าง จริงๆเจนอสอะชัดเจน อ่ะเจนอสก็ได้ เนี่ยคนที่เล่นช่วงนั้นนะเห็นเจนอสอะบวก crit rate อะ บวก crit rate นี่คืออะไรที่แบบ god จัดเพราะอะไรเพราะคุณจะบิวได้ง่ายมากกับ crit rate 15 Crit rate 15นะเว้ย กับคนที่แบบธรรมดาอย่างผมอะ crit rate 9ต่างกัน6หน่วยนี่คือเยอะนะ6หน่วยที่คิดถึงว่า 75% กับ 80% ต่างปะ รู้สึกต่างเลยไหม75% กับ 81% คือแบบ 75% ยังรู้สึกว่าแบบ ต้องหาอะไรอีกนิดนึงมาใส่ให้ J-Not เพื่อให้มันแบบ crit rate 80% ไหมว่าจะได้แบบทำ damage ได้บ้างอะแต่ว่า คนที่เป็นวานอะเขากดไปถึง เล่ม14อย่างเงี้ยเลเวล14ซ้ำไป15ตัว เขาได้ crit rate 15เขาได้ crit rate 81% แล้วอะเขาก็แบบอ๋อ ก็ crit rate 81% กับอีกคนหนึ่งที่ทำของเหมือนกันเลย rune เดียวกันเลย crit rate 75% แล้วนี่ยังไม่นับว่า Attack ต่างกันอีก100กว่า200กว่า200ป่ะ200เลย200พอดีเลย ซึ่ง Attack 200 300นี่ถือว่าเป็นก้อนก้อนหนึ่งที่ค่อนข้างเยอะนะเยอะเลยอ่ะเยอะเลย เพราะอะไรถึงจะบอกว่าเยอะเลยเพราะว่า เดี๋ยวผมไปให้ดูเลย มันอยู่ในคลังน่าจะมีนะ ผมจะให้ดูอันนี้ ที่ผมบอกว่า Attack 200มันเยอะเพราะอะไร บางคนมองว่าแบบเอ้ย Attack 200เองAttack 200เอง กูรู้ไหมว่า Attack 200เกมมันให้เท่ากับแบบ
Think about your stamina.
แรงเดียวกับพวก Attack 10% อะ เนี่ย ดูดิคุณเห็นเม็ดนี้ไหม Attack 44นี่เม็ดส้มนะเว้ย <coughs> นี่เม็ดส้มนะเว้ย Attack 44ซึ่ง ไอ้ตรงเนี้ยถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์อะรู้สึกจะประมาณ 10% นะ10บวกลบเท่าไหร่จะไม่ได้ละ มัน เฮ้ยเรานะแล้วในสมุดเจนอนขึ้นคืออะไร200คุณว่าพลังมันต่างกันแค่ไหน Attack 200นี่เพิ่มพลังเยอะมาก ทีเนี้ย เกมมันก็เลยใส่ระบบตัวนี้เข้ามาเนาะ ตอนนี้ผมใส่ให้ใครอยู่อะ ผม ใส่ให้ใครวะ ดูยังไงว่าผมใส่ให้ใครเนี่ยคือผมก็ลืมนะว่าผมใส่ให้ใครไป <laughs> แย่แหละเอ๊ะผมหรือผมยังไม่ใส่วะผมยังไม่ใส่อ่ะ ไอ้ระบบเนี่ย มันเอาไป เวลาเราได้ตัวซ้ำ5ดาวมามันจะมีไอ้เล่มนี้มาให้เนาะ เนี่ยมันจะมีบอกอยู่ accumulate 5ดาว ตืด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  ก็คือถ้าเกิดเราได้ตัวซ้ำอ่ะเราก็จะได้ mileage ตรงนี้ ได้ mileage ตรงนี้มาพอเก็บเต็มเราก็จะได้ไอ้คัมภีร์เนี่ยมาทั้งหมด20เล่มเนาะเพื่อเอามาอัปเกรดให้พวกเนี้ย มันเพิ่มขึ้นได้อ่ะสมมตินะผมใช้ให้ J-Not ให้ดูก่อนเลย1ตัว อ่ะใช้กี่เล่มเนี่ย180ใบใช้180ใบเพื่อ J-Not จะขึ้นไปเต็ม นะ ก็ อ่ะกดใช้ได้เลยครับ ตอนนี้เจนอตผมก็จะคีเพิ่มขึ้นมา จากตอนแรก 9% ตอนนี้เป็น 15% แค่นี้เลย ตรงๆ โอ้โห เจนอตพลังขึ้นมา โอ้เชี่ยโคตร <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ เจนอตขึ้นมาจากแบบโซนเนี้ย จากโซน130,000กว่าๆป่าวะ คือจำได้มันไม่ใช่อ่ะ แม่ง144,000เลยเหรอ มันไม่ถึงป่าวะทำไมมันมาจากไหนเนี่ย เนี่ย คือข้อดีของสมุด ทีเนี้ยคุณก็ต้องไปดูว่า คุณอยากเล่นตัวไหน คือแนะนำว่าให้ใส่กับตัวที่คุณเล่นบ่อยๆ ตัวที่ให้เป็น crit damage crit rate อย่างเงี้ย ค่อนข้างคุ้ม เจนอตเป็น crit rate ใช่ไหม บูมลมเป็น crit damage อย่างเงี้ย คือมาอัพสมุดให้อย่างตัวพวกเนี้ยจะคุ้ม เนี่ย attack speed พอน้องตีแรงตาม attack speed มันก็คุ้มไง ธนูให้ attack speed อย่างเงี้ย คือคุ้ม คุ้มมาก โอ้ ผมใส่ได้เหรอ จริงๆก็น่าใส่นะ เพราะว่าผมเล่นธนูบ่อย นี่ผมเหลือกี่เล่มอ่ะ ผมใส่เลย เพราะว่าธนูน้ำผมเล่นบ่อยนะ เนี่ย attack ขึ้นมา 2,700 นะ power ขึ้นมา 2,700 เพราะบ้า 2,700 เลยนะเว้ย บ้าไปแล้ว โอ้ตอน120,000เท่าไหร่ไม่รู้อะจำได้ว่า120,000แน่ๆตัวเนี้ย ธนู3ตัวผม120,000หมด เนี่ย 120,000 120,000 ธนูน้ำจะเยอะกว่า227,000นะ 127,000เนี่ยคือไฟใช่ไหม ผมจำได้ว่าธนูน้ำมาเยอะกว่าไฟหน่อยหนึ่งประมาณ 128,000 29,000อ่ะ ขึ้นมาเป็น 131,000 บ้าไปแล้ว <laughs> เนี่ยแหละคือข้อดีของสมุด แล้ว ตอนเนี้ยแพทเราตอนนี้นะ แนะนำว่า ใช้ให้มันคุ้ม เพราะว่า เนี่ยมันใช้เงิน 500,000 ในการรีคืน 500,000 เยอะไหมเยอะนะ 500,000 เยอะเข้าใจ แต่ถ้าไม่อยากเสีย 500,000 ทำยังไง เก็บแต้ม RTA ครับ เก็บแต้ม RTA นะ เพื่ออนาคตอ่ะ มันจะมี ไอเทมใหม่เข้ามา เอาไว้รีแต้มสมุดออก แล้วมันจะใช้เงินไม่ได้ด้วยมั้ง มันต้องบังคับให้ลง RTA เพื่อรีแต้มสมุด เพราะนั้นก็ต้องไปหาตัวที่คุณชอบนะครับ ตัวที่ผมแนะนำก็อาจจะเป็นธนูไฟ ธนูลม ธนูน้ำ ธนูเพราะว่าแก๊งธนูมันให้ attack speed หมดเลย ในความคิดผมนะ มันให้เราคุ้ม หรือว่าเจนอสอะธาตุไฟผมว่าเจนอสคุ้มสุดแล้วนะ DK ไฟให้ crit rate ก็ดีนะเนี่ย สำหรับคนที่เล่น Dragon Knight ไฟบ่อยๆ ก็อาจจะคุ้มนะ แต่ว่าอย่างอไฟอย่างเงี้ย ผมมองว่ามันยังไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณใช้บ่อยกว่า J-North เยอะๆ ใช้บ่อยกว่า DK ไฟเยอะๆ ก็เป็นทางเลือกที่ดีที่จะใช้นะ อันนี้ก็นกแก้วไฟก็เป็นตัวที่ไม่ควรมองข้ามนะเป็นตัวโหดตัวหนึ่งเลยแต่ว่าก็เป็นตัวแก้ตามสถานการณ์เนาะถ้าไม่ได้ใช้บ่อยก็มองข้ามได้ ฟิตไฟดูดิ ตัวอื่นเขาให้ตัวสาย damage ตัวอื่นอ่ะเขาให้เป็น cri rate cri damage กันอ่ะ attack speed อย่างเงี้ยแต่ฟิตไฟกลับให้อะไรแม่นยำเอฟเฟก แต่ก็เถียงไม่ได้นะเพราะว่าฟิตไฟเป็นหนึ่งตัวที่ ใช้แม่นยำเอฟเฟกเหมือนกัน สำหรับคนที่แบบสมุดน้อยๆก็อาจจะมาฟิตไฟก็ได้ ไม่ได้แย่ขนาดนั้นเนาะ ถ้าเกิดใช้บ่อยยังไงก็คุ้มแล้วกัน ให้น้ำหนักว่าตัวที่ใช้บ่อยก่อนตัวที่ใช้บ่อยคุณเอาไอ้สมุดพวกนี้ไปเลย นะ ได้อีกเวลอะ ให้ไหม ให้ไปฮะ ก็ ให้น้ำหนักจากตัวที่ใช้บ่อยก่อน แล้วค่อยมาถ้าไม่มีตัวไหนใช้บ่อยเลยในธาตุนั้นๆอ่ะ คุณค่อยมาให้ตัวแต่ผมคิดว่ามีแหละอย่างผมอ่ะ อย่างผมตัวที่ใช้บ่อยนะหน้าเนี่ยจะเป็น นูลมกับบูมลมอันเนี้ยผมใช้บ่อย แต่ผมรู้สึกว่าบูมลมผมไม่ มันใช้ตามสถานการณ์เอาเคียวลม อย่างเงี้ย น่าใช้ cri damage ด้วยผมยังไม่ได้ใช้เลยมาดูไหมว่าขึ้นเท่าไหร่ ตอนนี้พลัง 150,900 นะ 150,970 แล้วเดี๋ยวเรามาใส่เอฟเฟกต์ให้ เคียว 150,970 นะจะเป็นเท่าไหร่ ปึ้ง 153,000 153,500 นะครับขึ้นมาประมาณ 2,000 ปลายๆปะ 2เท่าไหร่วะ 35 ลบต้องเอา35ลบกับอะไรวะ09อ่ะดิใช่ป่ะขึ้นมา 2,600 ขึ้นมา 2,600 เลยนะ เป็น 150,000 แซงฟิตไฟไปแล้ว ว้าว เนี่ยทีนี้คุณก็จะเริ่มเห็นแล้วนะครับว่า ระบบ นี้แม่งดีแล้วอนาคตมันก็จะบังคับให้คุณลง RTA ซึ่งผมจะแนะนำว่าใครที่ยังไม่ได้เก็บของใน RTA นะฮะไม่ใช่รางวัลนะ ในร้านค้า Arena ฮะร้านค้า RTA คือหน้านี้นะใครยังไม่เก็บรางวัลเนี่ยชุดแฟร์ นะ ชุดแฟร์นะครับ ให้มาเก็บซะ scroll พวกเนี้ยผมแนะนำว่าก็ควรเก็บไปให้หมดนะ ไออันนี้อาจจะไม่เก็บก็ได้แล้วแต่อันนี้แล้วแต่ แต่ว่าเดวิลมอนเนี่ยมันควรเก็บถูกปะแล้วตอนนี้คุณก็ต้องเก็บพวกนี้ทั้งหมดแล้วก็ต้องมีอีก500แต้มถ้าจำไม่ผิดนะ500แต้มในการซื้อใบรีสมุด โอเคก็ถ้าเกิดชอบคลิปแนวนี้ก็ฝากกดใช้กด <laughs> ไม่ใช่กดใช้นะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้านะสวัสดีครับบ๊ายบาย